ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับเป็นกอกแกกนะครับ ตากล้องมาเลยครับตากล้องมาเลยครับ เข้ามาใกล้ๆครับ อันนี้นะครับน็อตเบอร์สิบสองของเราอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราขันออกก่อนเลยครับ น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับต้องเปลี่ยนทุก สามพัน กิโลนะครับเพื่อนๆรู้หรือยังครับ ไปดูกันเลยครับว่าช่างไทยจะทำยังไงครับ อันดับแรกนะครับเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ มี กอกแกกนะครับแล้วก็ลูกบล็อกเบอร์สิบสองครับครีมครับ กลวยนะครับต้องใช้ลักษณะยาวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พระเอกของเรานะครับน้ำมันเครื่อง ช่างไทยเลือก Honda Auto นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ มีกระบะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับช่างไทยใช้กระลอนผ่าครึ่งนะครับ มาดูวิธีการของช่างไทยเลยนะครับ อันดับแรกนะครับพอเราตั้งขาตั้งคู่แล้วนะครับ เอียงรถมาด้านนี้นิดหน่อยครับ การเอียงรถมาแบบนี้นะครับน้ำมันเครื่องของเรา เวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเราจะไม่หกใส่มือเรานะครับ เราก็ใช้กระบะ อันนี้เข้ามาลองอยู่ด้านในนะครับ แกลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับเป็นกอกแกกนะครับ ตากล้องมาเลยครับตากล้องมาเลยครับ เข้ามาใกล้ๆครับ อันนี้นะครับน็อตเบอร์สิบสองของเราอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราขันออกก่อนเลยครับ การคลายออกนะครับ เวลาที่เราคลายน้ำมันเครื่องจะไม่หก เลอะมือเรามากนะครับเพราะว่าเราเอียงรถไปทางด้านนู้นแล้วนะครับ แล้วเราก็เอียงรถมาทางด้านนี้นะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องเราก็ น้ำมันเครื่องเราก็จะกลับมาสู่กระบะ กระลอนน้ำมันของเรานะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆหาเป็นกระลอนกระลอนน้ำมันห้าลิตรนะครับที่มีความแข็งแรงนิดหนึ่งครับ สามารถรองรับ รับน้ำหนักของรถได้นะครับ ระหว่างการรอการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆ ควร ควรเช็คดูนะครับว่า น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของเพื่อนๆนี่มีแหวนรองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีแหวนรองครับควรใส่แหวนรองนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับทุก สามพัน โลนะครับ เป็นระยะที่เหมาะสมนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนก่อน สามพัน โลก็ได้ครับ สองพันห้าร้อย โลถึง สามพัน โลครับ นี้ช่างไทยจะเอียงมาทางด้านนี้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ด้าน อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วครับเราเอียงกลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็มาใส่น็อต เราถอดยังไงเราก็ใส่อย่างนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ได้เพื่อนที่ทำงานนะครับเป็นช่างหนุ่มนะครับ มาช่วย ถือถ่ายทำให้นะครับเพราะปกติก็ จะถ่ายคนเดียวนะครับ เราขันแค่ตึงมือนะครับอย่าให้แน่นมากนะครับเพื่อนๆเพราะน็อตเราอาจจะรูดได้นะครับ ใช้ครีมเปิด แล้วเราก็ใช้มือหมุนออกนะครับ ถอยหลัง ใส่กลวยลงไปครับ อันนี้น้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปด ครับเราใส่หมดเลยครับ ปกติรถรุ่นนี้จะใช้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแต่เราใช้ ศูนย์จุดแปด ได้ครับเพื่อนเพื่อนๆ พอเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับเราก็ ใส่ ตัวปิดน้ำมันเครื่องนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ครับ การถ่ายน้ำมันเครื่องของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับเราก็ อาจจะสตาร์ทเพื่อวอร์มเครื่องมันนิดหน่อยนะครับแต่นี้เดี๋ยวช่างไทยยังไม่สตาร์ทนะครับเดี๋ยวมันจะส่งเสียงดังครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามให้ช่างไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ